กระดูกดีครับนี่ครับเตะซ้ายครับ ซ้อมดีบำรุงถึงครับ เอฟ เอ Group เสียเรียมครับอ่าเสียตอง สุรพลประสิทธิพันธ์ครับตอนนี้ลุ้นอยู่หน้าจอแน่นอนครับ ช่องยี่สิบสี่ True for You ให้กำลังใจเด็กเอาแล้วครับแข้งซ้ายได้ เกล็ดแก้วไม่สนกับชนต่อครับอาศัยความหนุ่มความสดบดเข้าใส่ครับโดนหมัดซ้ายทีหนึ่ง นี่เลยครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
โอ้ย
มาแลกกันเลยทีเดียวครับแข้งขวานี่ครับซ้ายของแอ๊คอาร์ต แม่ลีลาชั้นเชิงนะครับ ประสบการณ์ของแอ๊คอาร์ตครับรอตั้งรอสวนนะครับใช้แรงบวกสองกำลังบวก twin action ขณะที่เกล็ดแก้วลุยแล้วครับ เกมชนเกล็ดแก้วนี่รอจังหวะใช้พละกำลังครับโดนหนึ่งโดนสองแม่เอาคืนทีหนึ่งยังคุ้มทุน
อ้าวครับ เป็น นักชกสองแผ่นดินนะครับว่ากันอย่างนั้นครับเอาครับสายแอคอาร์ต จะจ่ายคืนไหมไม่จ่ายนี่ยุ่งนะครับ ต้องขยันจ่ายนะครับเกล็ดแก้วเดินบวกแล้วเดินบวกแล้วจิ้มศอกงัดศอกเอาครับตบซ้าย เริ่มสนุกครับเข้มข้นครับทีต่อทีครับโดนซ้ายโดนขวาครับกระแทกศอกทีหนึ่ง ทางด้านของแอคอาร์ตจิ้มซ้ายหลุดโดนขวาสวนครับ โอ้โหสุดเดือดครับคุณพิเชษ
ต้องดูจังหวะแล้วครับตอนนี้อุ้ยแทงเข่าขวาไปดีครับแบกที่พุงกะทิครับโตที่เข่าซ้ายจริงครับแบกดันขวางหน้าครับ ทางด้านของแอ๊คอาร์ตพยายามจะโต้หมัดซ้ายเอาละครับหัวใจสู้แบบเต็มพิกัดเลยทีเดียวครับเกล็ดแก้ววันนี้รุ่นน้องเบียดเข้าไปครับฟันศอกอีกทีครับโอ้โหแอ๊คอาร์ตนี่เก๋าพอตัวครับ
ถึงตัวครับตอนนี้ เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเกล็ดแก้ว ใช้พลังความหนุ่มความสดนะครับพลังใหม่ครับ ใส่กันต่อครับต่อยท้องแม่อะไรเกิดขึ้นครับแม่ดูสักเอ็กแอด ทำท่าจะแอ็กอาร์ตไม่ออกซะเลยครับโดนแข้งกันไปครับอ้าวโดนเข่ายุบไม่ยุบยุบไม่ยุบโดนศอกทีหนึ่งโอ้เกล็ดแก้วได้ทีนี่ขี่แพ้ไล่เลยครับ
อ่าเริ่มจ่ายคืนแล้วนะครับเริ่มจ่ายคืนบ้างแล้วครับ ทีฉันทีเธอแล้วอ้าวมายังเหมือนเดิมครับสไตล์ของเกล็ดแก้ว ลูกศิษย์ของพี่ศักดิ์อินเตอร์มาเดินชนเสียบ ตั้งไหมตีอีกทีหนึ่ง นุ่มไม่นุ่มนิ่มไม่นิ่มจะเป็นหมูนุ่มหรือหมูเด้งคุณพิเชษ
แม่มาทั้งนุ่มทั้งนิ่มทั้งเด้งเลยครับตอนนี้ เอาเอาแทงก่อนเด้งเอา แม่เตะซ้ายไว้ ฟันศอก แต่ว่าก็ ยังไม่หมดพิษสงท่านทีเดียวครับทางด้านของแอ็กอาร์ต รอที่จะฟันศอกซ้ายอยู่นะครับ
ไม่สนครับโอ้โหแข็งแรงจริงๆครับเกล็ดแก้ว อยู่นอกนี่ไม่ได้โดนแน่ครับวงนอกวงในดีกว่าครับกำปั้นยังมีนวมหุ้มนะครับ ข้อเข่าข้อศอกนี่มีอะไรหุ้มครับ อืมเอาครับพยายามจิ้มลำตัวเหมือนกันครับทางด้านของแอ๊คอาร์ต โอ้แกเติมเต็มตลอดครับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์คุณพิเชษ
ในวัย สิบเก้า ปีนี้กำลังห้าวเป้งเลยนะครับ แล้วก็ชนะมาถึงเจ็ดไฟรวดครับในแบบน็อกเอาท์วันนี้อาจจะ สูญเสียสถิติน็อกเอาท์นะครับแต่ว่าเก็บชัยไว้ได้เป็นไฟที่แปดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเหลืออีกหนึ่งยกครึ่งนะครับถ้าไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดไปเจอหมัดเจอศอกเข้าไปครับกดดันต่อครับ ทีมงานบอกพอแล้วพอแล้วครับ กลัวเข้าไปแล้วหลุดหลวมครับ
อ่า อ่ะก็สู้เต็มที่นะครับทางด้านของแอ๊คอาร์ตแม่
อ่า กลัว
เกตแก้วนี่แฟนๆพี่เลี้ยงก็บอกต้องให้หยุดเลยนะครับ
คือ คืออยากจะตีอีกสักชุดหนึ่งอ่ะเออ
อ่าอยากจะเดินไปอีกนะครับแต่ว่าพี่เลี้ยงบอกพอแล้วครับพอแล้ว
สไตล์ของตัวเองเป็นสไตล์เดินอยู่แล้วครับพี่เลี้ยงบอกพอแล้ว
อ่ะอย่าตกใจอ่า
อ๋อ แอคอาร์ต
เกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ
แอคอาร์ตยืนงงนิดหน่อย
อ่า อ่าก็ชนะเป็นไฟท์ที่แปดติดต่อกันนะครับ ผลงานของเกตแก้วนะครับทีมงานของพี่ศักดิ์อินเตอร์เรานะครับ